ลูกสาวเจอใบเสร็จในลิ้นชักโต๊ะพ่อ เอามาขอให้แม่สอนอ่านสะกดคำ พีกกลายเป็นเปิดโปงความลับถึงขั้นบ้านแตก การหย่าร้างของคู่รักจากเมืองไถจงไต้หวันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน ในตอนแรกพวกเขาเป็นครอบครัวที่สงบสุข ไม่เคยระแวงสงสัยซึ่งกันและกัน แต่แล้วเรื่องราวก็เปลี่ยนไป หลังจากที่วันหนึ่งลูกสาวตัวน้อย ก็หยิบใบเสร็จในลิ้นชักโต๊ะของพ่อออกมาเล่น เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับโดยหนูน้อยที่กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้นะครับ เกิดอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ จึงขอให้แม่อ่านข้อความบนใบเสร็จให้เขาฟัง แต่เมื่อผู้เป็นแม่เห็นสิ่งที่อยู่บนกระดาษก็แทบไม่เชื่อสายตา เพราะสินค้าที่สามีของเธอซื้อคือถุงยางอนามัย เธอและสามีไม่เคยใช้มาตรการคุมกำเนิดมาก่อน ดังนั้นจึงสงสัยทันทีว่าสามีนอกใจ หลังจากตัดสินใจเอ่ยปากซักถามตรงๆ ถึงการทรยศต่อชีวิตสมรส ยิ่งตะลึงมากขึ้นเมื่อรู้ว่าชู้รักของสามีที่แท้เป็นเพื่อนรักของเธอเอง ทั้งคู่แอบมีความสัมพันธ์กันมาเกือบปี ก่อนความลับจะถูกเปิดโปงโดยวิธีง่ายๆเช่นนี้ หลังจากค้นพบความจริงอันขมขื่น เธอไม่สามารถระงับความโกรธได้ จึงพาลูกสาวทั้งสองคนกลับไปอยู่กับพ่อแม่ทันที และยื่นฟ้องหย่าสามีที่นอกใจ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ ฝ่ายสามีก็พยายามทุกวิถีทางที่จะกอดภรรยาของเขาไว้ เพื่อให้ได้รับการอภัยจากฝ่ายภรรยา เขาถึงกับเสนอจ่ายค่าครองชีพรายเดือน ให้กับภรรยาเพิ่มอีก 15,000 ดอลลาร์ไต้หวันใหม่ หรือประมาณ 17,000 บาท และพร้อมโอนทรัพย์สินทั้งหมด ให้เป็นชื่อของภรรยาเพื่อบรรเทาจิตใจที่บอบช้ำของเธอ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝ่ายภรรยายังคงยืนกรานที่จะหย่าร้าง โดยก่อนหน้านี้เธอได้ใช้เวลารวบรวมหลักฐาน เรื่องชู้สาวของสามีทั้งหมด ทั้งใบเสร็จ ข้อความโต้ตอบกับชู้รัก และจดหมายขอโทษของเขา ก่อนนำทั้งหมดส่งขึ้นศาล โดยเรียกร้องให้สามีชดใช้ให้เธอ เป็นเงิน 600,000 ดอลลาร์ไต้หวันใหม่ หรือประมาณ 680,000 บาท จากความเสียหายทางจิตใจอย่างหนัก ที่เธอต้องทนทุกข์ทรมาน เนื่องจากการทรยศของสามีของเธอ โดยในเวลาต่อมาศาลเมืองไถจงไต้หวันพิพากษาให้ฟ้องคดีดังกล่าว แต่ลดจำนวนเงินลงเหลือ 200,000 ดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 230,000 บาท และสามีไม่ได้รับอนุญาตให้อุทธรณ์ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของภรรยารายนี้ ที่บังเอิญเจอหลักฐานจากการที่ลูกสาวตัวน้อย อยากให้แม่ช่วยเรื่องการเรียนรู้การสะกดคำทำให้รู้ความจริงว่าสามีนอกใจ จนครอบครัวต้องหย่าร้างแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com ขอบคุณครับ